สวัสดีครับพบกับช่องบ่าววัดเมืองสกล JO2 Official ครับเนี่ยครับ บรรยากาศ ครับ บรรยากาศงานวิ่ง ครับ มาแล้วนี่ครับ โอ้ ครับ นะครับ
เดี๋ยวผมจะขึ้นเวที
นี่ครับบรรยากาศ
จะเรียกชื่อให้
เออนะครับ
เบอร์3ครับ เบอร์3
นี่ครับ
ครับผม ครับ
งานวิ่งเจ้าสนามครับ
แล้วนะครับก็เชิญนะครับทานข้าวต้มก่อนนะครับ
นี่ครับ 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 บรรยากาศในงานครับเนี่ยวันนี้ มีร้านค้านี่ครับ แม่ผมมาขายเองครับเนี่ย บรรยากาศครับ นี่ครับ หลั่งเข้ามาเรื่อยๆครับเนี่ย มาครับ วิ่งเจ้าสนามวันนี้ครับเนี่ย บรรยากาศ โอ้ย นานๆทีครับ ผมบ่ได้แล่นตั้งแต่ต้น นานๆทีเดี๋ยวออกกำลังกายครับ นี่ มาแล้วมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศในงาน เพราะว่า มาเขาวิ่งพอดีเลยครับบ่ได้ถ่ายตั้งแต่ต้น นี่ครับ มาเรื่อยๆครับ นี่ พาชมครับ นี่มาเรื่อยๆ บรรยากาศยามเช้าครับ อากาศเย็นๆนะครับเนี่ย
สวย
ครับ <laughs> มาเรื่อยๆครับเนี่ย เดี๋ยวรอติดตามครับนะ อันนี้ยังอยู่ต้นๆอยู่ นะครับ โอ้ ครับ นะครับ โอ้ รถก็มา เอาครับ ระมัดระวังนำกันครับ เนี่ย มาเรื่อยๆครับ อ้าว นะครับ รถพ่วงครับ 18 ล้อ นี่มาเรื่อยๆครับ มาครับเนี่ย บรรยากาศครับ บรรยากาศ มาเรื่อยๆครับ ตรงนี้ เก็บบรรยากาศไว้แล้วครับ โดนๆถึงมี นี่ครับ นี่ ยาวฮอดพุ้นแล้วครับ นะครับ ฮอดแล้วฮอดแล้ว ที่หมายเส้นชัยอยู่ข้างในครับ นี่ครับ โรงพยาบาลวาริชภูมิครับ นะครับ กำลังทยอยมาครับ นี่ครับ อ๋อ มาแล้วมาแล้ว นะครับ วิ่งเจ้าสนาม อุทัยวาริชภูมิจังหวัดสกลนครนะครับโรงพยาบาลวาริชภูมิครับวันนี้ แหม บรรยากาศครับ